สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ผมนายพรพิริยะชัยยะเสนา วิศวกรรังวัดปฏิบัติการ สังกัดกองเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน ในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอในหัวข้อการใช้โปรแกรม Google Earth Pro มาสำหรับช่วยพิจารณาข้อมูลความลาดชันเบื้องต้น ในพื้นที่ที่ไปทำการรังวัดมานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม DOL CAD ขึ้นมา หลังจากที่เราไปทำการรังวัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการตกแต่งรูปแผนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่เมนูนำเข้าส่งออก เสร็จแล้วเลือกส่งออก shapefile นะครับ กดส่งออกข้อมูล เสร็จแล้วเลือกสถานที่จัดเก็บนะครับ กด save นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เปิดไปที่โปรแกรม คิว จี ไอ เอส ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเมนูนำเข้า shapefile นะครับ เลือก shapefile ที่เราส่งออกมาเมื่อตะกี้นะครับ กด Open เสร็จแล้วกด Add ครับ ก็จะมีรูปแปลงที่ดินปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราตรวจสอบดูว่าตรงตามตำแหน่งหรือเปล่านะครับ ส่วนของผมก็ตรงตามตำแหน่งที่ไปทำการรังวัดมา เสร็จแล้วให้ select ตัว layer ที่เรานำเข้ามานะครับ แล้วก็คลิกขวากดเลือก Export นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Save Feature As ตัว format นะครับ เราจะต้องเลือกเป็น เค เอ็ม แอล นะครับ เนื่องจากตัวโปรแกรม Google Earth Pro นะครับ จะต้องใช้ตัว format เค เอ็ม แอล เปิดนะครับ File name เราก็ตั้งชื่อไป เสร็จแล้วเลือกสถานที่จัดเก็บ แล้วก็กด Save นะครับ ซี อาร์ เอส สำคัญมากเลยนะครับ ตัวโปรแกรม Google Earth Pro เนี่ยครับ จะต้องเปิดอยู่ในพื้นหลักฐาน ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเป็นพื้นหลักฐาน ดับเบิลยู จี เอส ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ นะครับ ฟิลเตอร์เราใส่รหัส อี พี เอส จี ก็จะเป็นรหัส สามสองหกสี่เจ็ด ใครอยู่พื้นหลักฐาน สี่สิบแปด นะครับ ก็ใส่เป็น สามสองหกสี่แปด ไปนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค หลังจากนั้นก็ให้ติ๊กถูกออกนะครับ add save file to map ออกนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคอีกครั้งนึงครับ ตัวโปรแกรมก็จะ successfully เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกจัดเก็บข้อมูลไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าปรากฏไฟล์ เค เอ็ม แอล ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรม Google Earth Pro ขึ้นมา จากไฟล์ที่เราส่งออกมานะครับ ตัวโปรแกรม Google Earth Pro ก็จะวิ่งไปหาในตัวตำแหน่งพื้นที่ที่เราไปทำการรังวัดมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ โปรแกรม Google Earth Pro เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ว่า ในพื้นที่ที่เราไปทำการรังวัดมาเนี่ยภาพสามมิตินะครับ มันเป็นลักษณะไหนนะครับ อย่างเช่น แปลงที่ไปทำการรังวัดมาแปลงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นแปลงที่คาดอาจคาดได้ว่าอาจจะอยู่ในบริเวณพื้นที่เขาหรือไม่นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการตรวจสอบความลาดชันของแปลงที่เราไปทำการรังวัดมานะครับ วิธีการนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปที่เมนูเพิ่มเส้นทางนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับ ใส่สีได้นะครับเลือกเป็นสีแดง ก่อนที่จะกดตกลงนะครับ ให้เราทำการ select จุดที่เราต้องการจะตรวจสอบโปรไฟล์ความสูงนะครับ ผมขอเลือกเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็ขอเลือกไปที่ยอดนะ ยอดเขาเลยกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เราเสร็จแล้วเราก็จะดูว่า กราฟโปรไฟล์ความสูงมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ให้เรา select layer ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกเมนูแสดงโปรไฟล์ระดับความสูงนะครับ ก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับ ตัวกราฟโปรไฟล์ก็จะบอกอะไรเราบ้างนะครับ ก็จะบอกว่าระยะทางทั้งหมดที่เราตีเส้นไว้เนี่ยมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็จะบอกว่ามีความลาดชันสูงสุด slope ขึ้นอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ slope ลงอยู่ที่ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความลาดชันเฉลี่ย slope ขึ้นจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความลาดชันเฉลี่ย slope ลงจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้สังเกตได้ว่านะครับ เวลาเราเลื่อนตำแหน่งของกราฟเนี่ยครับ ก็จะมีตัวลูกศรบนรูปแผนที่ภาพถ่ายเลื่อนตามไปด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าตำแหน่ง สมมติว่าผมเลือกตำแหน่งจุดเริ่มต้นเนี่ย เขาก็จะบอกว่าจุดนี้จะมีค่าระดับความสูงน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะรู้บริเวณท้ายๆแปลงเนี่ย มันเขาก็จะบอกว่ามีค่าระดับความสูงน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ตัวข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถนำไปวิเคราะห์ว่ามีความลาดชันในบริเวณพื้นที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็ความลาดชันที่อ่านได้จากกราฟนะครับ จะเป็นการอ่านค่าโดยประมาณนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยอาจจะคำนวณค่าระดับที่มีการฟุ้งของพวกต้นไม้ต้นหญ้าอยู่บ้าง แต่สามารถใช้ตรวจสอบได้คร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นข้อสังเกตนะครับ แล้วเป็นข้อพึงระวังในการออกโฉนดที่ดิน ทั้งนี้นะครับ หากพบว่าความลาดชันเกินกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะต้องส่งสอบถามความลาดชันไปที่กรมพัฒนาที่ดินต่อไปนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ